จ้ะ
ปิดไว้เสียงไห้ บ่ได้ส่งเอื้อยบิวไปหาโตดอก
เอื้อยบิวบ่อยู่ เอื้อยบิวบ่อยู่
เอื้อยบิวไปแล้ว เอื้อยบิวไปนอนนำแม่ตู้แล้วคืนนี้
เด้อ ธุจ้าก่อน
เอื้อยบิวไปนอนนำแม่ตู้ โรงหมอพู้นยังบ่ทันได้มา
เออ
บ่ เจนนี่ก็สิไปตลาดแล้ว
เจนนี่ก็สิไปแล้ว แม่อ้วนสิเอาไปล่ะ เจนนี่ ไปบ่ ไปนำแม่อ้วนไปบ่ลูก เจนเอ้ย ไปบ่ ไปนำแม่อ้วนไปบ่
KFC บ่
ธุจ้าก่อน ธุจ้า แม่อ้วนสิพาไปนี่ เออ ไปเด้อ งูใหญ่เด้อ งูใหญ่กัดเด้อ อุ๊ย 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 งูใหญ่กัด งูใหญ่กัด อย่า อ้าย อย่าเฮ็ดของเอื้อยลูก สบายดีป้าลุงก่อน มัด เออ ไผมัดผมให้นางงามแท้ แม่อ้วน แม่อ้วน อ้วนเฮ็ดให้บ่ สบายดีก่อน สบายดี แม่สิเอาให้ สบายดี ธุจ้าก่อน ธุจ้า เออ เจ้าสิเอาโตมีไฟแวบๆนี่บ่ลูก อยู่ซื่อๆติ เอาจับมา จับมา เอ้า ว่าสิเอาโตมีไฟบ่แม่นบ่ เออ เอาไปบัดนี้ พอ เออ มา มา เอาหยังอีกบัดนี้ พอ พอ เออ พอ อย่า อย่า เอาโตนี้ เออ เอาไปนี่ นี่ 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 บ่เท นี่ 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 เอาไป เออ ไปบัดนี้ ไป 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 เพิ่นฮ้ายหมู่ซะ ฮ้ายหมู่ซะ ฮ้ายซะ เพิ่นฮ้ายหมู่เด้อบิว บิว เพิ่นฮ้ายหมู่เด้อบิว หยัง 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 ไอ้บิว เฮ็ดหยัง โอเค เกลื่อน ใช่แม่บอกว่าเอากิ๊บ มานี่ ยา
แม่ ถ้าอยากทำอาหารเนี่ย ก็เฮ็ดเฮือนน่ะบ่ เฮือนแหละ
เฮือนหยัง
เฮือนที่เฮาแบบ
ไปเล่นอยู่พู้น ไป นี่ ป๊อปอิท นี่ ป๊อปอิท
ทำอาหาร
ป๊อปอิท ป๊อปอิท เจนี่ มา มาคนนี้ อิหยัง บักอึ <laughs> แม่อ้วน แม่อ้วนเฮ็ดผมให้ <laughs> ก็แมงอันอิหยัง แมงหามผี เบิ่ง จอมยุทธนั่นก็มัดได้จุกเดียว บ่อยมัด โอ้ แก้วมังกรบ่น่ะ อุ้ย กิน กินแก้วมังกร
แม่มาเดี๋ยวทำอาหารให้
นี่มาหยังคะ มะเขือบ่ มะเล่นบ่
มะเล่น
เนี่ย
มันซื้อมาแต่บุญ
บ่
อันแต่เมื่อตะกี้นั่นแหละ
บ่ ซื้อมาแต่บุญบ่เนี่ย
ซื้อมาแต่บุญ แบบทหารอะ เป็นทหาร
สาวขี้ดื้อเพิ่น มาบิว
แม่
สาวขี้ดื้อ เจนี่ขี้ดื้อ เออ ถ้าเบิ่งอยากได้นำเอื้อยอีกแล้วจัง เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวเบิ่ง อยากได้นำเอื้อยแล้วบัดนี้
อันนี้คือเฮือนที่ใหญ่สุด สุดๆ ใหญ่ที่สุด
อยากได้นำเอื้อยอีกแล้วบัดนี้
เย่ย่า
เฮ็ดไปโยกก้นนาง อุ้ย นั่น เว้ย เบิ่ง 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 ความขี้ดื้อของมัน เฮ็ดนะ เบาเหรอ ไม่เอาเหรอ ไม่เอาเหรอ ตั้งขี้ดื้ออยู่เนาะ เบิ่ง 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 วิว อย่าให้มันวิว นี่ นี่วิว นี่ นี่ป้ามันวิว อย่าให้มันนะวิว อีหยัง ของเล่นเยอะแยะ สิไปแย่งเอื้อยเฮ็ดหยัง สิไปแย่งเอื้อยเฮ็ดหยัง เออ เจ้าก็เล่นไปติของเจ้านะ อันนั้นก็ของเอื้อย เออ ของเอื้อย ของเอื้อย โตก็ไปหาเล่นอย่างอื่น อันนั้นของเอื้อย โตเล่นเยอะแยะ จะไปแย่งกันเฮ็ดหยัง นี่ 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 วิว วิว อันนี้นะวิว อย่าไปแย่งเอื้อย โตอยากเล่นเล่นโลดอยู่พู้น เออ มันมีหลายอันอยู่ มีหลายอันเยอะแยะ ไปหาแย่งเอื้อยเฮ็ดหยัง อีหยัง มา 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 ฮ้องมาก่อน มา มา บ่แม่น บ่แม่น แย่จังซี่บ่แม่น มา มา ฮ้องแม่ดู แม่ น่ะ แม่ จอมยุทธ จอมป่วน จอมขี้ดื้อ อย่าดึงมัน มันสิขาด ผู้ไปเล่นผู้ ใช่ไหม อย่าเฮ็ดหยังแฮงแท้ เนาะวิว เฮ็ดแฮงขนาดเพิ่นน่ะ โอ้ นางเจนนี่ เออ เอาประกบใส่กันมานี่ นั่น โอ้ ไปถูหน้าด้วย ไปถูหน้า ไปถูหน้าเจ้าของ เฮ้ย คือบ่ทาครีม ฮะ จะพาน้องออกนะลูก เนาะ พาน้องออกไปข้างนอก
กินเปี๊ยะแล้ว
โอ้โห โอ้โห
เจน
เจน แม่ใบกินยังนะ
กินเปี๊ยะแล้ว
เจน เจน แม่ใบกินยังนะ พูด พูด เฮ้ย ไปกินก่อน ไปกินก่อน กินก่อน เอ้ย กิน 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 อุ้ย อุ้ย ลูกก่อย
ถูก่อน มาดิ ถูก่อน
ถูก่อน ถูก่อน
ถูอะไรแม่ก่อนนะ ถูอะไร
โอ้ย ท่าเพิ่น
เบิ่งนะ เบิ่งนะ
ให้แม่นะ แม่กินนะ
ให้เบิ่งกันนะ
กินนะ
อันไหน
ตุนก็ค่ะ
ดีให้กินเลยนะ
เจนได้ดึงออก
อันนั้น อันนั้น อันนี้ก็ลูกสะใภ้ 67 ล้านนะแม่เนาะ
67 ล้านบาทนะ รถก็มูลค่า 10 ล้านนี่ 10 ล้านบาทนะ
ไม่ได้เอาของขวัญให้ลูกสะใภ้ คำ 20 บาท เงิน 300 ล้านบาท ให้ลูกตั้งเนื้อตั้งตัว โคตรโพเลยเฮ้ย มีบุญวาสนา
แล้วค่ะ พ่อแม่เขามีทุน
เนี่ยเฮ้ย โตรอด แม้แต่คำสองเส้นตะกี้
สองเส้นเนาะ สองเส้น
เอ้า มีสองเส้น เส้นเป็นสองเส้น แม่ไปเบิดจ้ะ เบิดจักบาท
ฮะ ใช่เด้ บ่ได้ถืกกะ ยังไงชู กูเห็นอยู่กะ อย่า เงียบ สต็อป มือน้องบ่ได้ถืกเลย แม่เห็นอยู่ แม่แค่นาบซื่อๆ อย่าเฮ็ดเอื้อย มาพี้ลูก เอามาพี้เลย เอามาพี้ เจ้าจะให้ไว้หลายลูก มือน้องบ่ได้ถืกก็ได้ ไป เธอเมืออยู่ในเด้อ กับเจนนี่เด้อ เอาไปลูก ลุกไป ลุกหนี ไปพุ้น เขาไปห้องนั้น ไปห้องนั้น น้องอยู่ห้องนี้ เจ้าไปอยู่ห้องนั้น เขาสิบ่อยู่นำเธอแล้ว ไป ไป ไปลูก ไป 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 ไผไห้ ไผไห้ โอ้ ไป ไป ไปกินนำแม่ใบพุ้น ไป ไป โอ้ น้องเงิดมือใส่ซื่อกับเอื้อยหักกะไห้เด้ ไว้ข่อยสิขังไว้ บ่ให้ซุเจ้าอยู่นำกัน ต้องเล่นนำกันเลย เอื้อยขี้มอ น้องขี้ตี น้องขี้ยิก น้องยิกเป็น ตีเป็น
ไห้ก็ไห้เต็มที่ ให้มันไห้เต็ม
มันบ่เต็มที่แล้ว มันคึดอยากไห้ซื่อๆ กินบ่ เฮ้ย จังได้กินนี่ คือหยาดน้ำปากแม่อยู่ กินไหมขนมนะ นี่ อยู่นี่ มันอยู่นี่ สิไปหาซองหาอยู่ไส นี่ ไป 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 เปิดให้แน่นว่ะ เปิดแน่ เปิดแน่ ทูจ้าก่อน ถ้าอยากให้เปิดนะ แพงก่อน แพงแม่ใบก่อน เออ
แพงไหม แพงไหม แพงไหม
โอ้ย โอ้ย จุ๊บจุ๊บ เอาปากจุ๊บ ปากจุ๊บ เออ โอ้ย อยากกินนะ
แม่จุ๊บตัวนะ แม่จุ๊บตัวนะ แม่แพงนะ แม่แพงนะ แม่แพงนะ
ช่างดิ
ต่ำหรือสูง โอ้ย ต่ำมาดีนะ นอนสุดแงงอยู่ ถือเอาติ ถือเอา แจกสิปากก่อน
กินแน่ ให้แม่อ้วนกินแน่
ขออันถือมาคืนนี่แหละ ถือวินมาจ้ะ
โอ้ย
แก้มกล้ามคือออกห้อน
เออ เก็บมา เก็บมา
เก็บมา
เออ <laughs> ชาญฉลาดนะ เก็บมามัน เอา เอา เฮ้อ อันว่าป้า ก็มันฉลาด เก็บมา เฮ้อ อันว่า เว้าผู้เดียวแล้วมันจะบ่ให้เนาะ เล่นกับน้องก็ให้อะ เอื้อยกะ เอาบ่ <laughs> เอื้อยขี้มอลูก เอ้ย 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 ใช่ปะ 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 ให้พ่อเตียงอะ พ่อเตียง บ่ บ่ <laughs> หยัง อย่าเฮ็ด อ่ะ งามเลย เย็น
ใช่ไหม
ชาติขี้ดื้อ โอ้ย คนขี้ดื้อ เออ ขี้ดื้อ เบิ่ง มาทืบตีนใส่อีก เก็บมา เก็บมา เก็บมาให้แม่อ้วนมา เก็บมาลูก เก็บมา
ยังเคยเขาแชร์กันสนั่นอยู่ดินภูเขาจุ่มหน้าเลยเนาะ
อย่าพวกเขาดอก อยากเล่นก็เล่น เล่นได้อย่า ซุมื้อนี้มันสิมีผัวให้เล่นดอก มีผัวให้เขาเล่นนะ <laughs> ไปช้าง หัวไปช้างกับแม่อ้วนบ่ได้มีผัวให้เขาเล่นแหละ ขอแต่ว่าแม่อ้วนบ่ไปเล่นผัวไผก็พอ เนาะ ไผมีลูกมีเมียไปเล่นชู้เล่นสาวกับมันให้มันบาปมันเวรนั่น ให้เมียมันจับได้ จับตัดให้เป็ดกินให้มันแล้วซะ มันคือเคี้ยวแท้
สามคนบ่เกินติ ขับรถขับลา รถ 10 ล้อเหยียบตายบ่
ถ้ามันฮู้ทั้งฮู้อยู่มันเล่นกันกะ เอามันบ่ชองโลด ถ้าบ่ฮู้ก็ถือว่าบ่ผิด ถ้าฮู้แล้วบ่ถอยกะ มันหัก กฎแห่งกรรมมันหักตามทันดอก
ขานายจ้างได้คิดได้จังได๋ล่ะว่าบ่จับได้เนาะ
จับได้อะ จับได้อยู่แล้ว เรื่องจับได้นะ เฮาก็บ่ฮู้เหตุผลมัน ด่าเหยียบยานคู่มื้อ คนเฮาก็ขีดจำกัดมันก็คนประสาทแน่
มันอ้วนถามได้ไหม เอาผ้ามา เออ บิวออกแต่ทางก่อน
มาพี่ลูก มาพี่ มาพี่ เฮ้อ เฮ้อ เพิ่นว่า ล็อกไว้รถ มาพี่ลูก มาพี่ มันแม่พี่ โอ้ แพง โอ้ แน่ เอ้ย เอ้ย มาแน่ เจน เจน เอ้ย มาใส่นะ โอ้ ไปเฮ็ดลูกแม่นี่ โอ้ แพง โอ้ ลูกหละ ม มา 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 โอ้ย ให้แม่ยังมา อีหล่ากำแพงแม่มา โอ้ แพง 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 เอ้า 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 ไปดึงกระดาษทิชชู่ เอ้า เอ้า เอา มาเร็ว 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 เอา มาเร็ว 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 เอา มาเร็ว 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 เอา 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 นั่น ขาดแล้ว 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 เฮ้ย เฮ้ย ใช่ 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 อุ้ย อุ้ย ฮะ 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 เฮ้ย ขาดแล้ว ฮะ ฮะ มา แม่ขอมา ให้แม่ขอมาลูกมา พุ้น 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 ฮะ เสียงหยัง เสียงหยัง เอ้า ฉีกเฉย เฮ้ย โง่เลย อุ้ย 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 ทำไมทำแบบนั้นน่ะ พุ้น พุ้น แกะกระดาษทิชชู่ เอ้า เออ พุ้น พุ้น ป้าลุงเอ้ย พุ้น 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 ความดื้อของนางสุดยอดเลย แยกกันอยู่ เอื้อยอยู่พุ้น น้องอยู่พี้ บ่แยกบ่ได้ อันนี้แย่งเอื้อย เอื้อยก็ไห้แหละ เงือดมือใส่ซื่อเอื้อยก็ไห้แหละ ต้องแยกทางกันอยู่ แยกหม่องอยู่ จอมยุทธนี่มันขี้ดื้อ มันตีหมู่ มันหยิกหมู่ ฝ่ามือพวดปั้วโลด วานนี่ยังฝ่ามือพวด หน้าสาวทองยังเปียโลด เด็กน้อยไห้นำตะพึดตะพือ ขนาดใหญ่ยังไห้นำนี่นะ <laughs> แหน่นตะปิดดิซังเด้ ไป โอเค สปาลุง ในคลิปนี้เราก็สิขอตัวไปแล้วเนาะ ในคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเด้อเนาะ ที่มารับชมคลิปของสาวทองที่บ่ข้ามโฆษณา ก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC หลายๆ เนาะ อ่ะ ทูจ้าก่อน ไปก่อน บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายป้าลุงก่อน สบายดีป้าลุง อ่ะ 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 รถเนี่ย สบายดีเด้อป้าลุง